คืองานถ่ายอะเราดูตอนเนี้ยมันก็จะดูแบบไม่ได้ร่วมสมัยอะเออเหมือนแบบเชยๆหน่อยเหมือนเก่าๆหน่อยไม่ได้หวือหวาว่างั้นเถอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ Anaconda ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีก็คือมันจะมีหลายๆฉากที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นการเคารพ Anaconda ภาคต้นฉบับ มันทำให้ผมเหมือน nostalgia ถึงหนัง Anaconda ในอดีตอะไรอย่างนั้น อย่างเช่นมันมีซีนหนึ่งที่เขาจับ top view เออ อุตส่าห์แบบบินโดรนน่าจะบินโดรนนะ น่าจะไม่ได้ขึ้นเครนเพราะว่าสถานที่ตรงนั้นมันเป็นโคลนเป็นเลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออขึ้นเครนน่าจะยากน่าจะบินโดรนง่ายกว่า ตอนแรกผมนึกว่าก็น่าจะทุนต่ำแต่ก็น่าจะมีงบพอสมควรแหละ เอางูเป็นหมื่นเป็นแสนมาโปรยจากท้องฟ้านี่ก็แบบโอ้โห ไม่ธรรมดา มีทำ ซี จี งู ซี จี เงออะไรอีกอ่ะมันจะมีซีนหนึ่งที่เอาโดรนมา top view ปั๊บแล้วเห็นทุกคนนิ่งปั๊บแล้วเห็นเงางูนะเขาได้ตัวเริ่มเลื้อยในน้ำฟึบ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 อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขามีความเคารพต้นฉบับพอสมควรนะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอะไม่แน่นะ ผมว่าเขาอาจจะคิดแค่ว่าหนังอนาคอนด้าไง อยากจะทำให้มันดูมีความเป็นอนาคอนด้าเออให้มันดูมีความคลาสสิกปนปนนิดนึง ก็ลอกช็อตมาเลย ลอกช็อตของหนังอนาคอนด้าในอดีต แล้วก็มาถ่ายตามอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อย่างน้อยๆ คือไม่ว่าจะ mindset แบบไหนอะแต่มันส่งผลให้เฮ้ยคนที่เคยดูอนาคอนด้ามาก่อนอะเห็นซีนพวกนี้แล้วเราจะรู้สึกแบบโอ้ย nostalgia มากๆ nostalgia คือหวนคืน คิดถึงอนาคอนด้าภาคเก่าที่เราดูอะไรอย่างเงี้ย